เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจันบาน กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับช่วงตามล่าหาแมว วันนี้แมวที่ผมจะพาเพื่อนไปตามล่าหาคือแมวอะไร ไม่ต้องบอกก็รู้ เพราะชื่อคลิปมีบอกอยู่ก็คือแมว catway ผมจะตั้งชื่อให้มันเป็นภาษาไทยว่า แมวรถล้อไถลื่นโอ้โหชื่อโคตรเท่เลยเป็นไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าด่านที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นวันนี้มีด่านที่ชื่อว่าอะไร นี้นะครับผมด่านที่เราจะไปเล่นนะครับมีด้วยกันทั้งหมด2ด่านเหมือนเดิมนะเราจะต้องเอาร่างแรกของมันมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บร่างที่2ด่านแรกนะครับที่ผมจะพาไปเล่นก็คือ Clionel Ascendant อีกด่านหนึ่งเป็น Clionel Dominant อันเนี้ยก็คือจะไปเก็บร่าง True Form ของมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด่านแรกกันก่อนดีกว่าว่ามีศัตรูเป็นใครบ้างนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนศัตรูที่เราจะเจอในด่านแรกนะครับก็คือจะมีตั้งแต่ไอ้คนถือป้ายที่มาเตือนเราว่า Angel เนี่ยไม่ใช่ประเภทบินได้ย้ำกับเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Angel ไม่ใช่ประเภท floating นะก็จะมีตั้งแต่คิงของ Angel หมา Angel แล้วก็คนที่คอยมาตบให้แมวเรากระเด้งถอยหลังสุดท้ายก็เป็นบอสของเรานะครับผมก็คือเจ้าคลายวันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวไปดูเซตของผมที่จะเอาไปบู๊กับมันดีกว่านี่นะครับเพื่อนๆทุกคนก็คือเซตที่ผมจะเอาไปจัดการกับพวก Angel ถ้าดูดีนี้เป็นไงผมจัดเซตที่ชื่อว่า Angel ไว้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าถ้าสมมติผมเจอกับศัตรูประเภท Angel เนี่ยก็คือจะเอาไปแบบจัดการได้เต็มที่เลยเดี๋ยวไปดูตัวหลักๆของเราดีกว่าไม่ต้องดูแมวโง่หรอกเห็นจนเบื่อแล้วมาทุกคลิปเลยมาโพ่ทุกคลิปไม่มีใครสนใจเองหรอกมาโพ่ทุกคลิปไม่มีใครสนใจเองหรอก เอาละตัวแรกเลยนะครับผมที่ทุกคนควรมีติดไว้ก็คือเจ้าหลาเมงแคทตัวนี้นะเพราะว่าเจ้าหลาเมงแคทนะครับมีความสามารถที่จะรับ damage จากศัตรูประเภท Angel เพียง1ใน4เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแท่งที่ดีเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเพื่อนๆอัพ talent ไปแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นตัวโจมตี Angel ที่ดีได้อีกด้วยผมอัพ talent จนเต็มเลยนะตั้งแต่ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน curse แล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มการโจมตีแล้วก็ผมใส่ไอ้นี้ให้มันด้วย Talent Off นะก็คือป้องกันการโจมตีจากศัตรูเพชร Angel ระดับสีตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะเคยเจอนะมักจะจัดการกับศัตรูประเภทที่เป็นสีแดงแต่ว่าผมเนี่ยอัพ talent มาใหม่นะครับให้มันจัดการแบบ massive damage กับศัตรูประเภท Angel ด้วยเพราะว่ามันจะทำ damage ได้แบบคูณ3เลยนะครับก็เลยเอามาใช้ในงานนี้ด้วยอ๋ออีกตัวหนึ่งที่ผมมีนะครับตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ แทงได้แล้วก็โจมตีได้นะครับเนื่องจากว่ามันรับ damage เพียงครึ่งหนึ่งแล้วก็โจมตีได้แรงขึ้น 50% ที่สำคัญนะตัวนี้โจมตีแบบ area ด้วยนะนี่และตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนเป็นตัวที่แบบว่า OP สุดๆในการจัดการกับเจ้า Angel เนื่องจากว่ามันทำ massive damage ได้แต่ ยังไม่พอการอัพ talent ของตัวคาริซาเนี่ยโคตรโหดตั้งแต่ไม่โดน curse เพิ่มเลือดเพิ่ม damage แล้วก็เดินเร็วด้วย พร้อมยังสามารถ slow ศัตรูประเภท Angel บอกได้คำเดียวว่าตัวนี้เคลื่อนที่โคตรเร็ว ส่วนตัวที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นโมโมโกะนะที่ผมจะเอาไปคอย feed แล้วก็มีตามะนะก็คือมันได้ศัตรูประเภททุกซี่เลยแหละแล้วก็เอาไป slow เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีนี้ผีบาลอกมาด้วยก็คือไปทำ damage นั่นแหละเอาล่ะหลังจากที่ดูเซตเรียบร้อยแล้วนะครับความยากอยู่ที่ระดับ deadly แล้วก็เล่นต่อไม่ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเซตที่ผมเอาไปที่เป็นเซตจัดการ Angel 100% pure ๆเลยเนี่ยจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย นี่ด่านเปิดมาอยู่บนท้องฟ้าที่แบบมีเมฆปกคลุมแม่น่านอนเหลือเกิน มันนะยังไม่ออกมาใช่ไหมผมก็จำไม่ได้แล้วด่านนี้ผมไม่ได้เล่นนานนี่เปิดมานะครับเพื่อนๆทุกคนมันก็จะให้เจ้าบอสเนี่ยออกมาก่อนอุ้ยดูดิมีไอ้ตัวอะไรอะเหมือนแบบเป็นอะไรพูดน้อยแล้วบิน3ตัวน่ารักปุ๊กปิ๊ก เอาละผมก็ปล่อยลาเมงแคทไปชิมหลางก่อนนะ ส่วนไอ้ตัว knockback น้ารำคาญนี่ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผมต้องระมัดระวังให้ดี เอาแมวโง่ไปไล่กัดหนาก่อนก็ได้ นั่นแหละ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น้ารำคาญแบบสุดๆเลยก็คือเจ้าไอ้หมาที่เป็น Angel นะ เนื่องจากว่ามันโจมตีค่อนข้างที่นะครับ แล้วก็โจมตีค่อนข้างแรงด้วย บอกได้คำเดียวว่าน้ารำคาญสุดๆเอาล่ะผมส่งลาเม้งไป แล้วก็ส่งดาบคูไปนะครับ จริงนะถ้าเพื่อนๆมีลาเม้งแล้วก็เจ้าแมวดาบคูเนี่ยอัพเลเวลสูงๆแล้วก็อัพ talent ให้มันเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้พอสมควรเลยนะครับผม เอาละ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อนให้ไอ้พวกคนโคกเนี่ยไอ้ไม่ใช่คนโคกสิเห็นลาเมงโคกก็บอกคนโคกเฉยเลยนะครับไอ้พวกคนที่คอยมาตบเนี่ย มันหายไปจากสารระบบก่อน เอาละเอาตัวนี้ออกไปก่อนเลยนี่ไงสีม่วงโคเท เอาละเดี๋ยวผมจะส่งคาริซาออกไปแล้ว อยากให้คาริซามันโจมตีทีเดียวแล้วก็ถึงบอสเลยไงจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับผม นะโคเข้าไป เติมเงิน เป็นไงโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมวิ่งโคตรไว แล้วก็โดยบอสโจมตี ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรเอาไม่ ส่งไปเลย ทิมนะคอยโอ้โหเป็นไงโดนจังๆ damage คูณ3อุ้ยโอ้โหเป็นไงโดน ฟีดไปก่อนทิมไปไม่โดนใครเลย มาไอ้มา เออย่า คาริซาคาริซาทิมโอ้โหเป็นไงโอ้โหหมากระเด้งไปเลย ไม่เป็นไรคาริซาไปแล้วนะครับผม ถึง damage จะแรงแต่ก็บอบบางพอสมควรนะครับ เอาละ บาลอก บาลอกไปทำอะไรได้บ้างบาลอก นี่แม่ละ เอาไป บาล็อกนะครับผมจะพูดทุกคลิปเลยว่ามันเสียเปรียบเจ้าศัตรูที่เป็น ศัตรูโจมตีแบบรัวๆแล้วก็เร็วๆนะครับเนื่องจากว่าบาล็อกเนี่ยกว่าจะง้างตีแต่ละทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรามีผีลาเมงแคทแล้วเราไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าลาเมงแคทกับศัตรูประเภทเอเลียนเนี่ยมันก็ถึกทนพอสมควรเลยนะครับผม เอาละค่าลิซ่าปล่อยไปรอบที่2บาล็อกยืนเป็นไงเรียบร้อย โดนบาล็อกตี มาเด้ ที่เหลือก็แค่โจมตีบามันนะครับผม นี้นะครับเราก็จะผ่านในด่านแรกมาได้แล้วก็จะได้รับแมว catway มาแล้วนะแต่ว่าเจ้าแมว catway เนี่ยเหมือนแมวทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆถ้าอยากชัวร์นะเอา Treasure Radar มาด้วยนะครับทีนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ด่านต่อไปเพื่อเก็บล้าง Awaken หรือว่าล้าง True Form ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเราจะจัดการแบบไหนเรามาดูศัตรูที่เราต้องเจอก่อนนะครับศัตรูก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4ตัวตั้งแต่หมาที่เป็น Relic แล้วก็หมาที่เป็น Angel Hippo Angel แล้วก็บอสของเรานั่นเองนะครับสิ่งที่น่ากลัวสำหรับด่านนี้นะครับก็คือเจ้าหมาที่เป็นประเภท Relic เพราะว่ามันจะโจมตีค่อนข้างแรงและเร็วแล้วก็ทำ curse ให้กับแมวของเราด้วยนะครับ ในด่านถัดไปนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมแค่ฐานที่มันมีลูกตาน่าเกลียดน่ากลัวเอาละ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าด่านนี้นะครับจะยากขนาดไหนเริ่มมาจากไอ้มาจิบะไม่ใช่มาจิบะมาแล้วเป็นมา Relic นะครับผมมีสีเขียวๆบนหัว Relic มา ผมเนี่ยเอาแคนแคทส่งไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าแคนแคทเนี้ยผมอัพ talent ในเรื่องของการจัดการศัตรูแล้วก็เก็บเงินได้มานะครับจะทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทุบหน้าไปเลย โอ้โหเต็นท์กระโปรงเปิด กระโปรงเปิดไม่อายคุณผู้ชมเลยเหรอทุบนั่นแหละ นี่บอสก็น่าจะอ้อมมาแล้วนะครับผมพร้อมกับพวกฝูงฮิปโป ตื้มอาห้านั่นแหละตามที่ผมคาดคิดไว้ไม่มีผิด เราก็จะส่งออกไปนะครับเพื่อจัดการพวก Angel ตัวเล็กๆทั้งหลาย เอาละมา ไอ้ถือดาบคูนี่มันก็จะแบบ โจมตีได้ดีนะครับมันโจมตีแบบเป็น massive damage เนาะ มันก็จะทำให้ไอ้พวกลูกกระจอกฝั่งหนูเนี่ยค่อนข้างหายไปทีละตัวทีละตัวเลย นี้นะครับที่ผมเอาดาบคูมาด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าคุณผู้ชมเห็นไหม ไอ้เจ้าหมาที่เป็นประเภท Relic อะมันออกมาแบบรัวๆเลย พอมันออกรัวๆปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเล็กๆของเราเนี่ยไปไล่เก็บมันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะรอบนี้เนี่ยมันไม่มีไอตัวหมาสีที่เป็น Angel นะผมก็จะเอาบาร์ล็อกเนี่ยไปยืนตบไอฮิปโปให้มันกระเด็นถอยหลังไปก่อน ถ้ามีเงินก็ส่งไปเลย เป็นไงให้ฟ้าฮิปโปไปโดนหมาลีลิกขอให้ทุกคนเจริญเจริญ รอบนี้ผมจะปล่อยมีตามะไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าศัตรูเนี่ยมี2สีขึ้นใหม่นะถ้าเอาคาริซาไปเนี่ยคาริซาจะทำอะไรไอตัวที่เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าไงนะลีลิกไม่ได้เลยนะครับเอาละเคลียร์ฮิปโปด้านแรกไปได้แล้วนะครับเหลือแค่ไอหมาตัวนี้เท่านั้นเอง มันยิงมาแล้วนะครับปล่อยคาริซาไปเลยเพราะว่าด่านน้ำไม่มีใครอยู่แล้วทำ damage ไป1ทีครับผม ได้นะจะได้อีกทีหนึ่งนะถ้าทำนะอีกทีหนึ่งตึมเอาละ บอสกระเด้ง1ทีแล้วคุณผู้ชมบาสหลอกงานแล้วฟ้า แม่กระเด้งทั้งทีกระเด้งทั้งทีมเลยนะ เอาละกระเด้งไป3ที กูบน้าไป1ที แล้วก็โยกโยกโอ้โหลาเหม็งนี่โยกแบบว่าโคตรหมัน คาริซาวิ่งเข้าไป ทิมนะเอาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เกมเราได้เปรียบแล้วคาริซาเรียบร้อยขึ้นไปค่ายท่าน เอาถ้าสมมติว่ามันสู้กับบนสวรรค์แล้วเวลามันตายมันไปไหนอะมันขึ้นไปไหนกันมันขึ้นไปดาวหนาเมฆก็ ไปหาพิโกโล มันน่าจะมี collab ไหมเอาแบบดราก้อนบอลมา collab กับ The Battle Cat นะโหเอาโงกุลปล่อยพลังตูมเป็นไงเรียบร้อยบอสตายไปเลยแค่พูดถึงชื่อโงกุลก็กลัวขี้หดตดให้เอาละที่เหลือก็แค่ทุบบานเข้ามานะครับผม นี้นะครับเพื่อนๆทุกคนพอเราจบจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกล้าง3ของไอ้เจ้าแมว catway ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าแมว catway เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยนี้นะครับผมก็คือเจ้า catway นั่นเองเจ้า catway นะครับอยู่ในหมวดประเภท super rare ถือว่าเป็นแมวที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเจ้า catway เนี่ยสามารถทำ damage นะครับให้กับศัตรูประเภทสีแดงสีดำแล้วก็ Angel ได้ก็คือได้ทั้งหมด3สีเลยนะครับแต่พอไปล้างสุดท้ายนะครับก็มันเหมือนจะนั่งบน time machine ใช่ไหมเนี่ยแหละมันเป็นแบบนั่ง time machine นะโจมตีแล้วก็คุณสมบัติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเป็นล้าง True Form นะ damage จะขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากล้าง2นั่นเองจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับการตามล่าหาแมว catway ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่เข้ามารับชมครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า